ที่เป็นราชการ ตั้งแต่สมัยเสด็จพ่อพร้อมกับเสด็จแม่ ลดหย่อนผ่อนโทษคุณกำพล
พระเจ้าค่ะ
จับหงายหน้า แล้วสักที่ใบหน้าเป็นรอยฝ่าเท้า
รับไป
จับไปแล้ว
จับตัวมาเร็ว
จับตัว จับตัวไว้เลย
บอกให้จับตัวไปคำสั่งของเราจับตัวไปเร็วเร็ว
จับตัวมา
บอกให้จับตัวมาในนี้ ให้จับตัวมัน
มามึงมึงเลยมา
อย่าให้เราลงมือเองนะ
มันต้องเรามาเราเองเราจัดการเองเราเอง
เอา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 หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ นี่นี่นี่ให้เข็ดให้เข็ดไปเลยนี่
หลุดมาจับหลุดมาจับไว้
จับให้ กูก็ มึงนี่ลิ้นปากเหรอมึงรู้ไหมว่ากูน่ะเส้นไม่ดี โอ้สะโพกกูยอกเนี่ยกูนะฮะแล้วมึงทำอย่างเงี้ยก็ถ้ากูเดินไม่ได้มึงว่ายังไง
ดีเหยียบเลยให้มันใช้ไม่ได้พออยู่ไปมันก็ไม่ได้ใช้ ทำไมอ่ะ ไม่มีที่ลงแล้วไง
มึงทำให้กูเจ็บช้ำนะกูนะเหนื่อยก็เหนื่อยกูยังล้มอีกถ้ากูเดินไม่ได้แล้วเป็นยังไง
มัน
มึงต้องพบกับอาจารย์หนู
อาจารย์หนูสักห้าแถว
มันเรื่องสักสองแถวครับไม่นอนหงายเหรอ จะหงายหรือไม่หงาย
พอแล้วกูได้เสียงก็เตียงเลย
ไป
ตกลงที่ลงแล้วเหรอ
สักที่ใบหน้ามันอะ เป็นรอยฝ่าเท้า
นี่
ไปไหนจะได้อับอายขายหน้าเขา
นี่
เลิก
ทุกคนระวังตัว เรากำลังบ้าเลือด
ไอ้มีดทำไมเนี่ย กูบอกให้รู้ วันนี้สู้เข้าแค่ไหน มาเข้ามา ไวๆไอ้เทพ
ระวังด้วย ไอ้บ้าเรียกไอ้เทพเลย อยากเลยเรียกพี่ทุกคำ
มันเรียกจิกกู โอ้หัวหน้าใช่เหรอ
ธรรมดาเรียกพี่
เออ
ใช่
พระเอกดังท่านฟังดังทั่วประเทศ
แล้วมันเกิด
เอ้าดูสิ ไอ้เทพทำให้ช้ำ
มันต้องให้ขนาดนี้
พาไปแล้วถลนเลย
อย่าหนีไปไหน ฟังไว้นะไอ้น้องเดี๋ยวกูจะไปฟ้องแม่งา
อ๋อ
โอ้อันนี้เอาแม่มาด้วย
เวที
เออเราก็นึกว่าฟ้องไม่จุก มันเลยไปยังไง